มาคุยเรื่องเกมครับวันนี้สามหนึ่งสบายๆใช่ไหม
โอ้ไม่ไม่สบายครับก็เป็นเป็นอีกเกมหนึ่งที่ยากครับ
ไม่สบาย <laughs> อืม พัทลุงเป็นไงบ้างเด็กล้วนๆเลย
พัทลุงอ่าระบบดีครับพี่
อืม
เตรียมตัวเขาเตรียมตัวมาดีครับแล้วก็เป็นผู้เล่นไทยล้วนแต่ว่าเป็นเล่น Football สมัยใหม่ครับระบบดีครับ
อืมโค้ชโก้อะเรียนเอไลเซนอยู่นะ
ครับ
เออนะครับเอาเอาความรู้มาใช้นิดนึงนะ วันนี้ครับรูปเกมสามหนึ่งดูไฮไลท์ไปแล้วเหมือนกันเป็นไงบ้างกับลูกทีมพอใจไหมครับสำหรับแมตช์นี้
ก็โดยรวมก็ค่อนข้างพอใจอะครับแต่ว่าก็มาเหนื่อยตั้งแต่ต้น ครึ่งหลังเลยนะครับเหลือผู้เล่นสิบคนนะครับแต่ก็ต้องชมน้องๆครับ
อืม
ที่ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่จนแบบเอ่อได้ประตูสามหนึ่งอะครับ
ครับ เอกลักษณ์ลงนานโดนใบแดงไปด้วยบอลติดหน้าประตูบอลมันติดอะไรอ่ะ
ครับ อันนั้นก็เป็นเป็นข้อผิดพลาดนะครับต้องกลับไปแก้ไขกันครับแต่ว่าก็ต้องชมน้องๆแหละครับที่ช่วยกันเล่นเหลือสิบคนตั้งแต่ต้นครึ่งหลังไม่ยอมแพ้ครับช่วยกันเล่น
ครับ ดูแล้วเนี่ยความโหดของนครศรีเนี่ยตัวนอกเลย ยิงรวมกันไปคนละสามคนละสี่แล้วถูกไหมตอนนี้ยิงกันเอริเบโต้เนี่ย
เท่ากันครับสี่ลูกเท่ากันแล้วครับ
ยิง เออสี่ลูก เดียโก้ก็สี่ลูกถูกไหม
ครับผม
ฟิลเลอร์สันเนี่ยเขาเล่นตรงไหนฮะ
อะไรนะครับพี่
ฟิลเลอร์สันน่ะฟิลเลอร์สันอีกตัวตัวนอกเนี่ย
อ่าฟิโลสันไปเล่นด้านข้างครับ
ด้านข้างใช่ไหมโอเค พอใจไหมฮะกับอาวุธตอนนี้
ก็ค่อนข้างพอใจครับแล้วก็ต้องต้องชมผู้เล่นมากกว่าครับพี่เขา ความสัมพันธ์ในทีมค่อนข้างดีครับทั้งในแล้วก็นอกสนามมันเลยมันเลยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นครับ
อืม อืม ห้านัดใช่ไหมฮะตอนนี้
ครับ
สิบห้าคะแนนเต็ม แข่งน้อยกว่านาราหนึ่งนัด
ครับผม
แต้มห่างอยู่สองแต้มถ้าชนะเกมหน้าแต้มห่างเป็นห้าแต้ม วางเป้าหมายของตารางคะแนนปีนี้เป็นไงบ้างครับเลขสองยังไงบ้างครับ
ครับ ก็โดยรวมก็ค่อนข้าง พอใจนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีรายละเอียดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขกันไปนัดต่อนัดนะครับซึ่งซึ่งถามว่า ภาพรวมพอใจมากน้อยขนาดไหนก็ยังผมยังคิดว่าเราก็ยังมีข้อผิดพลาดที่ต้องปรับปรุง
อืม
อยู่เรื่อยๆนะครับในส่วนของหลักๆคือเราเสียประตูเกือบทุกนัดเลย
โอ
นะครับในส่วนของเกมรับนะอันนั้นคือโจทย์ใหญ่ของของทางนครครับ
้ โอ้ แต่ก็ยิงเยอะยิงมาสิบสอง
ครับ
จากห้าเกม ใช่ไหม อาถามถึงเพื่อนร่วมโซนหน่อยฮะปีนี้เนี่ย ผมว่าไม่มีใครพร้อมสุดในเรื่อง เม็ดเงิน เป้าหมายหรือผลงานเนี่ยมันมาไม่พร้อมกัน ถูกไหมนครศรีมาเริ่มจะมาพร้อมกันหมดทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ ครับ
โค้ชโดนัทมองทีมไหนบ้างที่ จะต้องเป็นคู่แข่งในเลกแรกเลกสองเนี่ย
เอ่อผมผมยังมองเหมือนเดิมครับพี่ผมมองว่า เอ่อกระบี่
อืม
นารา
อืม
เอ็ม เอช แล้วก็สงขลาครับ
อืม
สี่ทีมเนี่ยฮะที่ที่เป็นทีมที่เราเราเราไม่เคยมองข้ามเขาเลย
อืม อืม
ด้วยที่ว่าเขาอยู่ในโซนใต้มานานนะทั้งกระบี่ทั้งนาราเนี่ยตัวผู้เล่นเล่นกันมานาน
อืม
เอ็ม เอช ก็ดีได้ประสบการณ์จากโค้ชใหญ่มาแล้วโค้ชใหญ่เคยเล่นในโซนใต้มาแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เสริมมา
อืม
ก็ค่อนข้างดีส่วนสงขลาแชมป์เก่าผมมองว่าเขาเปลี่ยนโค้ชก็จริงแต่ว่า ผมยังเชื่อในในในแบรนด์ของที่เป็นญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่น ที่เขาดึงเข้ามาครับประสบการณ์แล้วก็เป็นเป็นทีมพลังหนุ่มนะผมว่าสี่ทีมเนี่ยครับเราก็เรายังมองว่าเขาเขาเป็นเป็นกระดูกชิ้นโตของเรา
อืม ครับเกมบอลถ้วย วีคนี้วีควีควีควันพุธเนี้ยเจอใคร
ครับ วันพุธผมเจอ เอ็ม เอช ครับก็เป็นดาร์บี้แมตช์อีกแล้ว
เออ เออสนามใครสนามใคร
ใช่ครับก็เล่นไปเยือนไปเยือน เอ็ม เอช ครับ
ไปเยือนที่สุราษฎร์ถูกไหม
ครับ
อ่าแล้วเกมลีกต่อไปเจอใครครับเกมลีก
เอ่อไปเยือนวันพุธไปเยือน เอ็ม เอช แล้วก็วันอาทิตย์กลับมาเล่นในบ้านเจอกับสุราษฎร์ครับ
อืมสุราษฎร์เอฟซีท้ายตาราง
สุราษฎร์ เอฟ ซี ครับ
โอเคนะครับอ่ะสุดท้ายฝากแฟนบอลหน่อยครับผมว่ากระแสบอลนครจะมาปีนี้แหละแน่นอนชัวร์
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับทุกแรงเชียร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ที่ทำให้กระแส ของนครกลับมาบูมผมมองว่า เป็นเพราะว่านักเตะแล้วก็บอร์ดบริหารนะทำงานหนัก นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าปีนี้เป้าหมายของสโมสร มันค่อนข้างสูงก็อยากให้แฟนๆนครช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็บอร์ดบริหารรวมถึงนักเตะกันต่อไปนะครับก็พวกเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับตามตามเป้าหมายเพื่อเป็นของขวัญให้กับ คนนครครับ
อืม ผมถามนิดนึงเขาวางแผนกันยาวๆเลยไหมทีสองเนี่ย อันนี้ถามวงในเลยนะ <laughs> รู้ก็รู้ตอบได้ก็ตอบ
ครับ
ได้ยินไหมโค้ชโดนัท
ตอน ยังครับพี่ต้องต้องบอกเลยว่าเรามองกันนัดต่อนัดครับยังไม่ได้คิดไกลถึงขนาดนั้นเลยครับ
อ่าอ่าอ่า
เพราะโดยส่วนตัวผมผมผมยังมองว่ามันในโซนน่ะมันเหนื่อยอยู่แล้วครับผมขอว่าจบเลกแรกแล้วเราค่อยประเมินว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้ยังยังไม่มีแผนเดียวตรงนั้นเลยครับ
อืม อื ม ครับ เพราะดูผมดูที่เราดูกันมานะโหดูเมืองกาญแล้วตกใจเลยนะ ได้ติดตามไหม
อ่าครับ
เออเราตกใจเมืองกาญมากเลยนะช่วงนี้เนี่ยเราเลยถามเผื่อไว้ว่าแบบเฮ้ยถ้ามันมาแบบอย่างนี้เนี่ยเราเตรียมทีมกัน
ครับ
ใช้ระยะเวลานานกว่าเดิมได้ไหมอะไรเงี้ยแต่นครศรียังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นถูกนะ
ยังครับยังครับ
อืม โอเคขอบคุณมากครับโค้ชโดนัทเดี๋ยวคุยกันเรื่อยๆนะ
ครับผมครับพี่ยินดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่ครับ
อันนี้เป็นนครศรีนะครับผมเชื่อว่าในปีนี้ ฟุตบอลนครจะ จะดังจะมีความมีกระแสมากขึ้น เพราะหนึ่งทีมก็คือนครศรียูไนเต็ดนะครับของโค้ชโดนัทนี่แหละ แล้วก็อีกทีมหนึ่ง เอ็ม เอช นะครับ เอ็ม เอช เขาอาจจะชื่อยังเป็นนครไม่ได้นะ ชื่อก็คือ เอ็ม เอช คอน แต่สองทีมนี้อยู่จังหวัดเดียวกันนะครับ รอรอกันไป เพราะปีนี้ได้ดูแชมเปี้ยนลีกกันแน่นอนนะครับ